สวัสดีครับวันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคยนะครับ ก็หมายคลองเหมือนเดิมนะหมายก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ สภาพหมายนะเป็นอย่างที่เห็นเลย ก็ผมใช้กบยางเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามตีย้ำๆนะหมายอย่างที่เห็นเนี่ยผมว่ามีตัวนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะได้ปลาหรือเปล่า มีผลงานไปฝากท่านผู้ชมบ้างไหม ก็กบยางหลุดจวบแล้วครับใช้เหมือนเดิม ทำเองใช้เองนะครับแล้วก็ได้ผลงานก็เดี๋ยวเอาไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไม้แรกครับ ย้ำๆดูครับนานๆหน่อย หมายสวยอย่างนี้ไม่น่าพลาด หมายสวยจริงๆครับ หมายแสนวิวเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ลองดูก่อน ของในน้ำ ไม่มีอะไรแน่นอน กัดกับไซส์ใหญ่ๆดูแล้ว ต้มสักทีหน้าคุณเอ้ย หมายสวยๆอย่างเงี้ย สวยจริงๆ เดี๋ยวออกจากป่ามาให้ได้ ผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชม ย้ำๆหน่อย สวยมากเลย หมายสวยจริงๆเลย นั่นแหละ ออกมาออกมา นั่นท่านผู้ชมนั่นท่านผู้ชมฟังเสียงนี้ครับไล่กินลูกปลา ผมว่าแล้วไงมันอยู่ลึก แม่มันน่าจะมาอยู่ตรงที่เราตีเนาะ ฮะเอามาย้ำๆไว้ก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา <laughs> ยอดยอด จริง หมายสวยอย่างนี้ไม่น่าพลาดเอ้า ป่าไปเลย ยอด มายาลาบไปเลยบ๊อบออกมา สวยมากสวยมาก ยังเงียบเลยปลา ปลายังเงียบอยู่เลย ไปไหนเนี่ย เฮ้ย มาทางนี้ดิลมพัดไปมั้งดิ เปลี่ยนทางกว้าง เปลี่ยนทางสิ อ๋อสวย เลย แต่หมายสวยมากเลยละมันต้องกินดิ บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนี่ย ปลามันยังไม่ขยับมาหาเราดิ ตีย้ำๆมาก่อน เดี๋ยวมันออกมากัดกันได้แหละ มันทนไม่ไหวแล้วนะมันเห็นเหยื่อเรามันหิว มันอยากดูดจะแย่แล้ว นอนซุ่มอยู่แถวนั้นแหละเนี่ยในพุ่มนี่แหละ ไม่ไปไกล เป็นโลแล้วนะกัดดังขนาดเนี้ย ฮะ น่ะมันขยับน้ำอยู่ข้างในอยู่นะ ผู้ชม นู่นครับขยับน้ำอยู่ข้างในนู่น จะออกมาแล้ว นั่น เอา ออกมา ดู เหยื่อมาป้อนถึงปากแล้วนี่ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ยังไงยังไงผู้ชม โดนแล้วผู้ชมโอ้โหบอกแล้วไงครับ โดนแล้วแต้มแรกมาแล้วท่านผู้ชมย้ำๆอยู่ ได้ผลครับ ถึงจะไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็ได้ผลนั่นไง เต็มสองเล่มเลย อ่ะนี่ครับ อ่ะ งานครับท่านผู้ชม กบยางตัวใหม่ ครับ ไซส์ เล็กไซส์ใหญ่ ก็ถือว่า นับหนึ่งครับ ก็ ไม่มีอะไรพูดมาก เอาผลงานมาให้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับ